สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดch บาบา วานกาหมอดูบัลแกเรียทำนายชะตาโลกปี 2564 เปิดคำทำนายของแม่เฒ่าตาบอดหมอดูชาวบัลแกเรียได้รับฉายานอสตราดามุสแห่งดินแดนบอลข่านที่ระบุว่าต้นศตวรรษที่ 21 โลกจะค้นพบการรักษามะเร็งส่วนปี 2564 โลกจะประสบหายนะครั้งรุนแรงเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 63 เว็บไซต์ข่าวมิดล่อได้เปิดเผยคำทำนายของบาบา วานกาหมอดูแม่เฒ่าตาบอดชาวบัลแกเรียที่ระบุว่าปี 2564 โลกจะมาถึงกาลียุคและเกิดหายนะครั้งรุนแรงชาวโลกต้องเผชิญความยากลำบากและเกิดความแตกแยกทางความเชื่อครั้งใหญ่ในคำทำนายล่วงหน้านี้ที่มีขึ้นก่อนหมอดูรายนี้จะเสียชีวิตปี 2539 ยังระบุว่าประธานาธิบดีคนที่ 45 ก็คือนายโดนัลด์ ทรัมป์จะป่วยด้วยโรคปริศนาที่ทำให้เขาต้องหูหนวกและมีอาการทางประสาทขณะที่เศรษฐกิจในยุโรปจะพังคลืนและในยุโรปจะถูกโจมตีด้วยอาวุธเคมีรุนแรงส่วนที่รัสเซียประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินจะต้องเจอความพยายามลอบสังหารอย่างไรก็ตามในช่วงต้นศตวรรษที่ 21 โลกจะค้นพบการรักษาโรคมะเร็งทำให้ชาวโลกปลอดภัยจากโรคร้ายนี้ถึงแม้ว่าหมอดูบาบา วานกาจะเสียชีวิตไปหลายปีแล้วแต่คำทำนายชะตาโลกที่เธอทิ้งไว้ยังคงทำให้ทุกคนตะลึงอย่างการเกิดเหตุ 11 กันยาและการเกิดเบร็กซิตโดยปีนี้ก็เช่นกันหลายคนอยากรู้ว่าปี 2564 ที่กำลังจะมาถึงโลกจะเกิดเหตุการณ์สำคัญอะไรขึ้นบ้าง บาบา วานกาหรือแวนเจลิกา กุสเตโรวาสูญเสียการมองเห็นตอนอายุ 12 ปีและอ้างว่าพระเจ้ามอบดวงตาพิเศษให้เธอมองเห็นโลกในอนาคตเธอเสียชีวิตเมื่อปี 2539 ขณะที่มีอายุ 85 ปีและได้เขียนคำทำนายชะตาโลกรายปีทิ้งไว้จนถึงปีค.ศ. 5079 โดยระบุว่าเป็นปีสุดท้ายก่อนที่โลกจะมาถึงจุดสิ้นสุดหลายคนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นไปตามคำทำนายถึง 85% ทั้งการเกิดเหตุโจมตี 11 กันยาการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าตลอดจนหายนะโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เซอร์โนบิล สรุปแล้วนะครับท่านผู้ชมในปี 2564 ที่จะถึงนี้นะครับบาบา วานกาก็บอกว่าจะเกิดหายนะครั้งและเกิดความแตกแยกทางความเชื่อครั้งใหญ่ครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐและก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ